กะเพราแบบหมู
จานเอาอะไรนี่เป็นไรใจเย็นๆได้ แดงเข้ามาแล้วเนี่ยช่วยให้เขาหน่อย เท่าไหร่
ไหน
นี่
ไอ้กูกรเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบหนึ่งแปดสิบ
สองร้อยยี่สิบ
สองสามถูกต้อง
ยี่สิบบาททอนมาพอ
งงอีกเนี่ยก็คือ
ขอพริกชุดหนึ่งอย่างเดียวเลยฮะ
จ้าอย่างเดียว
แปดสิบจ้ะ
ตอนยี่สิบ
เอาไปตักพวก
ใส่อะไรนะ
น้ำปลา
ปลา ใส่ให้หมด
พอแล้ว
โอเคจ้าจ้าจ้า เอายำปลาทูอีกหนึ่งนะคะ ชื่อเจนุ้ย
กะหรี่เอ็น เอาอย่างเดียวนะ
อันนี้ยัน น้ำมีไข่ไข่
ไข่มีไข่ต้ม
ไข่เจียวไข่ต้มไข่ดาว
พะโล้ไม่มีใช่ไหมครับ
ไข่พะโล้ไม่มีจ้า
ไม่ใช่ที่ใส่ถุงนะใส่
จ้า ไข่พะโล้พอ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวสองเดียวแป๊บนึง
เนี่ยเนี่ยเออ ชื่อเจอะไรนะ เออ
เป็นอย่างเดียว รู้แล้วครับครับมีนะ
อย่างเดียว ร้อยสี่สิบเท่าไหร่
ฮะ
ห้าสิบเท่าไหร่
สิบบาท เจ็ดสิบบาท
แล้วไปไปของ แล้วแล้วให้พี่เขาเลย มากครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
แล้วมันไปไหนไปอ่ะ
เขาบอกจะไปช่วย หลวงพี่ไปหิ้วของ
เออ
เอาตังค์มาค่ะ
เฮ้ยเอ็นเดือดใหญ่แล้วนะ
อะไรเฮีย
อันนี้อันนี้เอ็นฮะ
อย่างเดียวเหรอ อย่างเดียวเหรอ
ครับแล้วไข่พะโล้ด้วย
ไข่พะโล้ไม่มี ไข่เจียว
ใกล้ไปบอกเขาใกล้
ไข่เจียวไข่ดาว
เอาไข่ไข่เจียว
ไข่ต้ม
ไข่เจียว
แกงกะหรี่หมูกับ
เขาก็กินข้าวไม่เยอะ
มันชันสวย
โอเคไหม
โอเคได้เลยขอบคุณครับไม่เป็นไร
แรงมาแล้วเนี่ย
<laughs>
ค่ะ ลุงเชียร์ยังไม่มา
ไอ้เงี้ยอะไรเนี่ย
แกงกะหรี่
การเองมึงชอบอย่างนี้จัดการเอง
หนึ่ง
สอง รับผิดชอบ
เสร็จแล้วใช่ไหมนางเสร็จแล้ว
พะแนงหมู
ที่คนนิยมแกงของเราก็เหมือนทั่วๆไปแต่ว่าของเรารสชาติคนจีนนะคะคือเราไม่จัดจ้านผู้ใหญ่ก็ทานได้เด็กก็ทานได้มันมีไม่มากร้านค้าที่จะเป็นรสชาติแบบนี้แทบจะไม่ค่อยมีเลยค่ะคิดว่ามีเฉพาะเยาวราชที่เราทำอยู่นะคะคิดว่านะคะสำหรับรสชาติที่ที่เราอยู่เนี่ยมันมันก็คือโดยเฉพาะ อ่ามันเป็นจุดเด่นโดยเฉพาะนะคะ จุดเด่นของเราก็คือแกงกะหรี่เอ็นหมูแกงกะหรี่หมู พุงปลาช่อนจับฉ่ายจะเป็นอาหารที่หากินยากแล้วก็รสชาติของเราเป็นรสชาติดั้งเดิม แกงกะหรี่เอ็นหมูของเราบางทีครึ่งชั่วโมงก็หมดเพราะว่าลูกค้าสั่งล่วงหน้าแล้วก็จองมาจะลูกค้าจะสั่งจองจองล่วงหน้า ทางโทรศัพท์จองล่วงหน้าวันสองวันก็มีบางคนเขาจองล่วงหน้านะคะสำหรับเอ็นแก้วเพราะว่ามันมีน้อยมันมาจากขาหมูเส้นเอ็นของขาหมูที่ขาหน้ามีเส้นเดียวแล้วโรงงานเขาก็มีไม่ได้เยอะโรงงานที่เขาถอดเอ็นแก้วตัวขาหมูนี่เขาก็ไปทำพวกขาหมูดมควันเขาถึงจะมีเอ็นแก้วให้เรา จุดอื่นเขาแทบจะไม่มีส่งเลยเขาไม่แบบไม่ได้ส่งให้ร้านอื่นๆเลยเฉพาะร้านเราเขาเราขาประจำมาหลายสิบปีส่งให้เราโดยเฉพาะ จากเอ็นหมูเอ็นแก้วรสชาติมันกรุบกรุบมันๆอ่ะกรุบกรุบมันๆประมาณนี้จ้ะมาแล้วมีเอ็นเลยนะคะหกโมงครึ่งค่ะชัวร์สุด แกงกะหรี่หมูของเราเป็นสูตรคนจีนที่เป็นรสชาติไม่จัดจ้านเหมือนรสชาติญี่ปุ่นหรือทั่วๆไปคือกลิ่นมันจะไม่ฉุนจางๆสูตรนี้มีไม่มากอยู่ในกลุ่มคนแกงกะหรี่ด้วยกันนะที่รู้สูตรสำหรับคนคนจีนหรือว่าคนที่ไม่ชอบกินจัดจ้านนะคะมีอยู่ไม่กี่ไม่ไม่กี่ที่ที่เขาทำกันนะคะโดยเฉพาะเอ็นหมูนี่แทบจะไม่มีเลยนะค่ะที่รู้นะคะที่อื่นจะไม่ค่อยมีนะคะถ้าพูดถึงเขาจะรู้ว่ายี่ห้อนี้นะแกงกะหรี่จะประมาณนี้ชื่อหรือยี่ห้อที่เราขายอยู่จนถึงวันนี้นะคะเขาจะรู้ว่าเออซื้อยี่ห้อซื้อเจ้าเรานะจะเป็นรสชาติแบบนี้นะคะดั้งเดิมเป็นรสชาติดั้งเดิมแล้วเราก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงจะบอกตรงนี้เขาก็รู้เลยละค่ะ พริกแตงกวาสดแล้วก็ไข่ต้ม แล้วก็กุนเชียงทอดจ้ะจับคู่อร่อยกินแล้วอร่อยเข้ากันค่ะทั้งเนื้อหมูกะหรี่แล้วก็เอ็นหมูกะหรี่ได้รสชาตินะคะ ถ้าเราอาชีพเราเราก็เหมือนกับหลับตาก็ทำได้ละเอางั้นเถอะถ้าสำหรับคนที่เขาไม่รู้หรือวิธีการเขาก็อาจจะยากนะคะจ้ะเอ็นหมูเราก็จะต้มอีกส่วนหนึ่งเนื้อหมูก็ต้มอีกส่วนหนึ่งเอ็นหมูนี่ต้มยากเพราะว่ามันแข็งอ่ะมันแข็งแล้วก็มันจะเหนียวด้วยจ้ะต้มแล้วมันก็จะหด หดตัวนะคะกว่าจะนิ่มเป็นชั่วโมงอบเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยค่ะอาจจะอบข้ามคืนกว่าเราจะเราจะอบนี่นะคะเราต้องต้มให้มันนิ่มก่อนอีกต่างหาก จะนิ่มก่อนอีกต่างหากเสร็จเราก็มาทำวิธีการเพื่ออบให้มันนิ่มกว่านี้แต่ส่วนเนื้อหมูเราจะหมักหมูให้นิ่มให้มีรสชาติอร่อยก่อนแล้วก็มาแกงก็แกงแบบทั่วๆไปเหมือนแกงไก่มันจะสุกง่ายนิ่มง่ายจ้ะ มันการวิธีการทำต่างกันเยอะ กับข้าวของเรานะที่ลูกค้ามาถึงปั๊บก็คือ แกงกะหรี่หมูเอ็นหมูต้มจับฉ่ายนะคะแล้วก็เป็นแกงปลาช่อนก็เป็นพุงปลาพุงปลานี่การนิยมพอๆกับเอ็นแก้วนะคะพุงปลาช่อนนะคะก็หาซื้อยากเหมือนกันพุงปลาช่อนนี่ สำหรับ คนมีอายุหรืออากงอาม่าเขาชอบทานพุงปลาช่อนแล้วก็เป็นเนื้อปลาช่อนจ้ะพุงปลาช่อนมันจะไม่ค่อยมีก้างก้างมันน้อยคนแก่เขาก็กินง่ายหน่อยนะคะพุงปลาช่อนเป็นพุงเฉพาะที่ปลาช่อนหนึ่งตัวเนี่ยเขาก็จะมีแล่ส่วนหัวแล้วก็ส่วนพุงค่ะหนึ่งตัวก็คือมีหนึ่งพุงค่ะแล้วบางครั้งอาจจะเป็นมีไข่มันจะเป็นช่วงช่วงที่มันมีวางไข่ก็จะมีไข่ แต่น้อยน้อยค่ะน้อยมาก นับย้อนไกลไปขนาดไหนที่จำได้นะอาจจะหกสิบปีเก้าสิบปีแล้ว จ้ะตั้งแต่หนูเด็กๆหม้อละบาท จ้ะรุ่นรุ่นอากงอาม่านู้นยุคนู้นนะที่เราจำได้ที่พ่อแม่เขาพูดต่อๆมานะว่าแบบนี้แบบนี้นะเมื่อก่อนอย่างนี้อย่างนี้นะฮะ <laughs> หม้อเลยฮะ เหมือนหม้อปิ่นโต หม้อละบาทสองบาทหกหกสลึงสมัยก่อนเนี่ยแรงเราหกสิบกว่าเราจะรู้แล้วว่าบาทหนึ่งซื้ออะไรได้บ้างห้าสิบตังค์ซื้ออะไรได้บ้างยุคที่สี่ห้าสิบอาจจะยังไม่เคยจะรู้อะอย่างเรารุ่นหกสิบจะรู้อะ ห้าสิบตังค์กินก๋วยเตี๋ยวบาทหนึ่ง กินข้าวได้จานหนึ่งห้าสิบตังค์กินข้าวได้จานหนึ่งจะเกิดมาทันแล้วว่าข้าวแกงจานละห้าสิบตังค์นี่เคยกินนะคะ บาทหนึ่งก็เคยกิน <laughs> เราก็อยู่ตรงนี้เนาะห้าหกสิบปีตอนนี้หกสิบกว่าแล้วอะจำได้ว่ายุคนั้น ใช้เงินสลึงห้าสิบนี่ก็ยังยังได้เยอะอยู่จ้ะ เป็นรุ่นที่สามแล้วนะคะสืบทอดวิธีการคือเราเห็นรุ่นผู้ใหญ่เขาทำเนาะเราก็เป็นคนประเภทสนใจการทำอาหารด้วยคอยสังเกตเราชอบ แล้วเราก็ดูวิธีการทำของเขาถามก็มีบ้างอะค่ะแล้วก็ฝึกไปด้วยชิมรสชาติว่าเออผู้ใหญ่เขาทำแบบไหนแบบไหนที่ว่าคนดั้งเดิมชอบการทำแบบนี้แบบนี้เป็นยังไงคือเหมือนกับ การชอบส่วนตัวของเรา จ้ะเราเป็นคนชอบค้าขายเราสนใจชอบการค้าขายวินิสัยของเรามันชอบอะสนใจอาชีพของปู่ย่าตายายของเราและรสชาติของเราก็จะเปรียบเหมือนที่อื่นมันก็ไม่เหมือนเยาวราชอาจารย์บอกว่าย่านเยาวราชปั๊บเขาก็จะรู้ว่าเออสูตรนี้นะเผ็ดพอประมาณเป็นรสชาตินี้มาตลอดจ้ะ ถ้าว่าสำหรับรุ่นอากงอาม่าหรือผู้ใหญ่ทั่วๆไปที่อยู่ย่านอื่นหรือว่าอยู่ย่านนี้ที่ย้ายไปแล้วอ่ะ เขาก็จะกลับมาซื้อหรือจะให้ลูกหลานมาซื้อให้จะเป็นแบบนี้ค่ะเนี่ย อากงอาม่าให้มาซื้อร้านนี้นะเจาะจงเลยค่ะเจาะจงเลยบางคนบอกเออกินแล้วเหมือนอาม่าเราทำเลยเหมือนพ่อแม่เราทำเลยเนาะเอออากงอาม่าเดี๋ยวนี้ไม่อยู่แล้วคิดถึงกินแล้วคิดถึงตามที่ลูกค้าเขาพูดให้ฟังอะจ้ะ สังเอียงแกงกะหรี่เมื่อก่อนจะเป็นชื่อชื่อของเจ้าตัวคือแม่นะคะแกงกะหรี่เจ๊กีนี่ก็ส่งให้ลูกลูกต่อแล้วก็คือเป็นสังเอียงสังเอียงความหมายคือเรามีลูกชายฝาแฝด สังเอียงก็คือความหมายความหมายก็คือแฝดหรือคู่ จะเป็นชื่อของเขาอะค่ะ ตรงนี้ซอยเล็กๆเรียกถนนพาดสายจ้ะเขาจะเรียกถนนพาดสายต้นถนนพาดสายอันนี้จะต้นค่ะอันนี้จะต้นวนนี่ก็จะวนซ้ายออกไปตรงออกไปการเดินทางมาที่นี่นะคะถ้าเริ่มต้นจากวงเวียนโอเดียนวนเวียนโอเดียนคุณเดินมาเรื่อยๆก็พยายามซ้ายไว้นะคะมาจนถึงจุดสังเกตแยกแบงก์กรุงกรุงไทยก่อนมาเรื่อยๆก็คือแบงก์ ยู โอ บี จากแบงก์ ยู โอ บี ปั๊บก็จะมองเห็นเด่นชัดก็คือร้านทองฮั่วเซ่งเฮงพอเจอร้านทองฮั่วเซ่งเฮงมันจะมีซอยเลี้ยวเลยค่ะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายมาก็เห็นภัตตาคารตั้งใจอยู่เห็นภัตตาคารตั้งใจอยู่ปั๊บเลี้ยวอีกทีหนึ่งมุมภัตตาคารตั้งใจอยู่แล้วก็เจอเลยค่ะสามารถนั่งกินที่ร้านได้นะคะจะมีนั่งให้ค่ะก็มีไม่มากสตรีทฟู้ดประมาณนี้ <laughs> จ้ะส่วนใหญ่ลูกค้าจะซื้อกลับแม่ค้าดุไหมแม่ค้าใจดีบอกตรงๆเรา take care ลูกค้าให้ดีที่สุดแคร์ลูกค้าให้ดีที่สุดลูกค้าก็เหมือนเจ้านายเหมือนพระเจ้าเพราะว่าเราไม่มีลูกค้าเราก็ ไม่มีเงินนี้มาเราก็พยายาม take care เป็นกันเองนะคะพยายามให้ดีที่สุดนะคะค่ะ ที่ร้านจะเปิดตั้งแต่ตอนเช้าหกโมงครึ่งถึงประมาณ บ่ายสองโมงไม่เกินนะคะหรือบ่ายโมงประมาณนี้จะอยู่ทุกวันอาทิตย์จ้ะ ขอเชิญชวนลูกค้า ที่อยู่ไกลหรือใกล้นะคะมาอุดหนุนที่ร้านแกงกะหรี่หมูเอ็นหมูแกงปลาช่อนแกงเนื้อปลาช่อนแกงเขียวหวานหรือทั่วๆไปที่รสชาติไม่จัดจ้านได้นะคะค่ะถ้าใครอยากทานก็สั่งล่วงหน้าได้แก๊ปหรือโรบินฮูดได้นะคะขอเชิญชวนทุกคนนะคะ